จ้า จ้า นี่จ้า อะไรอีกอะไรอีก
มาเลย
ใครจะทำอะไรอ่ะหนูเห็นไหว้ปู่ยังหนูไหว้ปู่ก่อน นู่นฝั่งนู่น ไหว้ อรหังสัมมาสัมพุทโธปะกา หนูพูดสิหนูพูดปะนี่อ่ะพูด นะคะโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง โอ้สองคนหมดนี้อยู่ขาข่อยนะมา มิกรา อะไรล่ะ อะไรล่ะอะเออ อะไรเน อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เดี๋ยวมาสุกอยู่ด้วยกัน เอออยู่ด้วยกันเออ อยู่ด้วยกันลูกอยู่ด้วยกัน เออโอ้ยดังโอ้ยโอ้ยดังฮักโอ้ยหัวแกนแกนซะล่ะ โอ้ยโอ้ยเป่าให้ได้ลูกเป่าให้โอ้ยเป่าให้แล้วไอ้โอ้ยเป่าเป่า หมอ ยีความ อ้าวจ้ะ ตายแล้วยาย โอ้ยตายตายตายโอ้ยยายตาย เออเออตายตายตายโอ้ยโอ้ยมีคนหนึ่งก็เอาหูคนหนึ่งก็เอาขาเออ ดอกเพชร โอ้ยดังไปโด่งมานี่ล่ะหัวคนมาต่ำดัง แหบอยู่ เพื่อน ไปไป ไปไป ไปไปเอาออกตัวว่าไปยังไงฟังสิ เอาออก ออกหน่อยตึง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  เอลดีดีเลยตึงตึงนะว่าดิ้งดิ้งตึงตึงตึงนะว่าดิ้งดิ้งตึง ไปไปเออไป ไปไปไปโอ้หัว มีหนัง จะโทรเขาหาข่อยยัง